สวัสดีครับคุณผู้ฟังอยู่ในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจช่วงเวลานี้อยู่กับผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับในส่วนช่วงนี้เองเนี่ยฝนตกหนักในหลายพื้นที่ก็อย่าลืมดูแลในส่วนของสุขภาพตัวเองและรวมไปถึงนะครับการติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาในสภาพอากาศของแต่ละวันด้วยนะครับรัฐบาลเองก็มีการเร่งในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่ที่เป็นผู้ประสบภัยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคนที่อยู่ในพื้นที่เองก็ระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสัตว์หรือว่าแมลงที่มีพิษนะครับอาจจะกัดต่อยลูกหลานของท่านได้และหลีกเลี่ยงนะครับไม่ปล่อยให้ลูกหลานของท่านเนี่ยลงไปเล่นน้ำเพียงลำพังหรือถ้าเป็นไปได้นะครับก็อย่าให้บุตรหลานของท่านเนี่ยลงน้ำเลยนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้เกิดการสูญเสียในอนาคตนะครับพูดถึงของข่าวในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการลงพื้นที่นะครับโดยทางด้านของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีได้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีและคณะนะครับประกอบไปด้วยในส่วนของปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับปลัดกระทรวงคมนาคมและรวมไปถึงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในภาคเหนือและสถานการณ์น้ำนะครับในภาพรวมของพื้นที่จังหวัดน่านผ่านรถโมบายวอลรูมหน่วยวิเคราะห์และก็ติดตามสถานการณ์น้ำจากสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำโดยโอกาสนี้ครับทางด้านของท่านรองนายกครับก็ได้มีการรับฟังบรรยายรายงานสรุปสถานการณ์อุทกภัยจากผู้ว่าราชการจังหวัดน่านสรุปสาระสำคัญดังนี้คุณผู้ฟังสถานการณ์น้ำอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับได้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งนะครับในพื้นที่อำเภอท่าวังผาได้รับผลกระทบนะครับรวม11อำเภอ65ตำบลมีน้ำไหลเข้าพื้นที่นะครับการเกษตรสวนสาธารณะหมู่บ้านและบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนจากการสำรวจเบื้องต้นพบว่าได้มีความเสียหายนะครับโดยรวมกว่า43ครัวเรือนขณะนี้นะครับสถานการณ์น้ำเนี่ยลดลงและคลี่คลายลงโดยจะมีในส่วนของอบต.เทศบาลทหารนะครับและภาคเอกชนช่วยระดมทำความสะอาดนะครับซ่อมแซมฟื้นฟูบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนพร้อมนะครับในการเฝ้าระวังพื้นที่ชุมชนโดยเฉพาะนะครับพื้นที่สำคัญทางด้านเศรษฐกิจและสถานที่สำคัญต่างๆโดยทางทหารและตำรวจนะครับฝ่ายปกครองได้มีการจัดชุดปฏิบัติการเร่งให้ความช่วยเหลือนะครับด้านการดำรงชีพแก่พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยอย่างต่อเนื่องจากนั้นนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีเองพบปะให้กำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนและมอบถุงยังชีพนะครับให้กับผู้ประสบภัยตำบลศรีภูมิทั้งตำบลนะครับจำนวน728หลังคาเรือนพร้อมกล่าวนะครับว่ารัฐบาลห่วงใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้มีการสั่งการให้ทุกภาคส่วนเร่งฟื้นฟูและช่วยเหลือนะครับให้กลับคืนสู่สภาพปกติโดยเร็วที่สุดรวมถึงนะครับให้หน่วยงานครับด้านการคมนาคมจัดเจ้าหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกการจราจรแนะนำเส้นทางนะครับหลีกเลี่ยงนะครับเส้นทางที่มีการไหลผ่านเพื่อใช้เส้นทางที่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นรวมทั้งนะครับจัดป้ายนะครับในการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้รับทราบรวมทั้งนะครับเร่งซ่อมแซมเส้นทางนะครับที่มีการชำรุดและถูกตัดขาด เร่งเคลียร์พื้นที่นะครับที่ได้รับความเสียหายถนนหนทางต่างๆเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรได้โดยเร็วที่สุดพร้อมคาดการณ์นะครับถึงสถานที่และก็พิกัดจุดที่อาจจะเกิดน้ำท่วมรวมทั้งนะครับช่องทางคานกั้นน้ำควรจะมีการเจาะทะลุเพื่อให้น้ำไหลผ่านระบายได้พร้อมกำชับนะครับให้ทุกภาคส่วนนะครับดำเนินการเตรียมแผนเผชิญเหตุของหน่วยงานให้กับพี่น้องประชาชนได้มีการติดตามการแจ้งเตือนเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำด้วยขณะเดียวกันนะครับได้มีการกำชับกระทรวงพาณิชย์ติดตามปริมาณและราคาสินค้าอย่าให้ขาดตลาดพร้อมวอนนะครับอย่าเอาเปรียบนะครับพี่น้องประชาชนการขึ้นราคาสินค้าด้วยนั่นเองทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังทางด้านของท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ยังขอบคุณในส่วนของภาคส่วนราชการนะครับที่มีความร่วมมือร่วมใจกันในการสร้างความมั่นใจซึ่งตนเองก็ได้มีการลงพื้นที่แล้วนะครับทั้ง3จังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดน่านเชียงรายและแพร่ซึ่งการลงพื้นที่นะครับได้รับทราบถึงปัญหารวมทั้งนะครับได้มีการลงพื้นที่กับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการประสานงานต่างๆนะครับทางด้านของสำนักงานนายกรัฐมนตรีเองและรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมได้มีการลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายอีกครั้งครั้งนี้นะครับทราบว่าสถานการณ์เริ่มคลี่คลายรัฐบาลนะครับไม่ได้นิ่งนอนใจซึ่งครั้งนี้นะครับเราเองคาดการณ์ล่วงหน้าโดยเฉพาะจุดที่ต้องเฝ้าระวังนะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นและสร้างความเสียหายให้น้อยที่สุดด้วยนั่นเอง ท่านรองนายกเองก็ได้มีการกล่าวอีกนะครับว่าสภาพภูมิอากาศมีการเปลี่ยนแปลงนะครับโลกก็มีการร้อนขึ้นทุกคนครับต้องช่วยเหลือกันในการดูแลตั้งแต่ต้นน้ำซึ่งทางด้านของอดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินครับได้มีการเน้นย้ำในเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งให้เป็นวาระแห่งชาติตั้งแต่ ในส่วนของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งนี้นะครับก็ได้มีการวางแผนงบประมาณนะครับ 5-6 ล้านล้านบาทตั้งแต่ต้นน้ำนะครับไปยังปลายน้ำเพื่อเป็นการดูแลพี่น้องประชาชนจะไม่ได้นะครับรับความเสียหายมากไปกว่านี้นั่นเองทางด้านของท่านรองเองก็ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าทุกภาคส่วนนะครับทำงานร่วมกันนะครับทั้งในส่วนของกระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ประชุมก่อนหน้านี้โดยเตรียมการนะครับและก็งบประมาณในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งการช่วยเหลือเยียวยาและการฟื้นฟูนะครับซ่อมแซมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนจึงขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเร่งในการสำรวจและลงพื้นที่ในการดูแลสอบถามพี่น้องประชาชนด้วยเช่นเดียวกันทางด้านของท่านรองนายกรัฐมนตรีเองครับยังได้มีการย้ำนะครับว่าก็ขอให้กำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับยืนยันนะครับว่ารัฐบาลเร่งในการแก้ไขปัญหาหลักสำคัญนั่นก็คือพลังความร่วมมือของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ไปได้ด้วยกันด้วยนั่นเองครับคุณผู้ฟัง ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับผู้ที่ประสบภัยและอยู่ในพื้นที่จังหวัดดังกล่าวครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยนะครับว่าขณะนี้นะครับได้มีการติดตามผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยของโบราณสถานนะครับในพื้นที่ภาคเหนืออย่างใกล้ชิดครับคุณผู้ฟังซึ่งในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้มีการรายงานว่ามีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดและกลุ่มพิธีการศพนะครับที่ได้รับพระราชทานในพื้นที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะของกลุ่มนะครับพิธีการศพนะครับที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ตั้งอยู่ในพื้นที่นะครับวัดสองแควตำบลป่าแมทอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่มีมวลน้ำนะครับที่เคลื่อนตัวเข้ามาเร็วได้กำชับนะครับในส่วนของเจ้าหน้าที่ในการเร่งระดมเคลื่อนย้ายนะครับสิ่งของอันมีค่าและเครื่องประกอบเกียรติยศประกอบศพนะครับโดยทันทีเพราะว่าหากน้ำสูงกว่านี้นะครับสุ่มเสี่ยงต่อการเสียหายขณะนี้นะครับก็มีข้าราชการนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟังทางกลุ่มพิธีการศพนะครับที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ได้มีการออกหนังสือเนื่องจากเกิดเหตุอุทกภัยการติดตามนะครับขอรับพระราชทานจากเดิมนะครับณห้องงานประสานขอรับพระราชทานเพลิงศพศาลากลางจังหวัดแพร่ทางทายาทนะครับของทางผู้วายชนนะครับผู้ประสงค์ขอรับพระราชทานสามารถติดต่อนะครับขอรับพระราชทานได้ที่1ห้องประชุมเทศบาลตำบลทุ่งหงนะครับอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นั่นเอง2นะครับเบอร์โทรศัพท์065 523 4058 081 137 5191 กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่นั่นเองครับคุณผู้ฟังท่านนี้ครับท่านรัฐมนตรีเองครับก็ได้มีการกล่าวต่ออีกนะครับว่าในการนี้นะครับเพื่อเป็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติพิธีภารกิจพิธีการศพนะครับที่ได้รับพระราชทานของกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานนะครับและกลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานเป็นไปได้อย่างเรียบร้อยและต่อเนื่องโดยเฉพาะจังหวัดนะครับได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยและอยู่ระหว่างการเฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัยจึงขอให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนะครับดำเนินการดังนี้ครับคุณผู้ฟัง 1. ดำเนินการขนย้ายนะครับเครื่องเกียรติยศประกอบศพและวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในพิธี 2. นะครับแจ้งประกาศชี้แจงรายละเอียดช่องทางในการติดต่อขอพระราชทานเกี่ยวกับพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานและการปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานตามหมายรับสั่งนะครับในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยให้มีการประกาศชี้แจงรายละเอียดช่องทางในการติดต่อให้ชัดเจน 3. นะครับจังหวัดที่เฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัยขอให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในภารกิจต่างๆนะครับต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อเป็นการเฝ้าระวังอุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่และให้เตรียมพร้อมนะครับในการขนย้ายเครื่องเกียรติยศประกอบศพและวัสดุอุปกรณ์ที่สำคัญที่ใช้ในการประกอบพิธีด้วยนั่นเองครับ 4 ครับคุณผู้ฟังรายงานสถานการณ์อุทกภัยที่ได้รับผลกระทบและความต้องการนะครับในการร้องขอความช่วยเหลือนะครับให้กับกองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมโดยด่วนที่สุดทางด้านของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าในส่วนของกรมศิลปากรรายงานนะครับว่าจากกรณีฝนตกต่อเนื่องในหลากหลายพื้นที่ภาคเหนือครับตอนบนที่ผ่านมาส่งผลนะครับให้เกิดน้ำท่วมน้ำล้นตลิ่งน้ำป่าไหลหลากนะครับในทุกพื้นที่ของจังหวัดน่านพะเยาและเชียงรายขณะนี้นะครับกรมศิลปากรโดยสำนักงานศิลปากรที่ 7 เชียงใหม่นะครับได้มีการลงพื้นที่และประสานงานกับเครือข่ายอาสาสมัครในการดูแลมรดกศิลปะวัฒนธรรมในพื้นที่ดังกล่าวแล้วโดยท่านรัฐมนตรีครับก็ได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าได้รับรายงานเกี่ยวกับผลกระทบนะครับต่อโบราณสถานในพื้นที่ 3 จังหวัดดังนี้ จังหวัดน่านนะครับจำนวน 3 แห่งนะครับซึ่งประกอบไปด้วยนะครับวัดหนองบัว 2 นะครับวัดภูมินทร์ 3 พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติน่านนะครับและปัจจุบันนะครับน้ำยังไม่ท่วมเข้ามาในพื้นที่ที่อาจจะได้รับผลกระทบนะครับในบริเวณที่สูงที่สุดนะครับของเมืองน่านเจ้าหน้าที่นะครับก็ยังเฝ้าระวังตลอดเวลาตลอด 24 ชั่วโมงและให้นำรถยนต์นะครับเข้ามาจอดภายในบริเวณเพื่อเป็นการบรรเทาความเสียหายนะครับต่อทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังสถานการณ์น้ำเองก็ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับในส่วนของพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็พื้นที่ในอนาคตที่อาจจะมีน้ำไหลผ่านนะครับคุณผู้ฟังอีกด้านหนึ่งนะครับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บครับคุณผู้ฟังที่ทางด้านของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 11 จังหวัดนครศรีธรรมราชได้มีการเฝ้าระวังโรคฝีดาษวานรครับหลังพบนะครับระบาดในแอฟริกาทางด้านของแพทย์หญิงดารินดารอซะรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 11 จังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวนะครับว่าจากกรณีที่องค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ได้มีการประกาศภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศเนื่องจากนะครับมีอัตราการป่วยด้วยโรคฝีดาษวานรสายพันธุ์ Mpox C1b สูงขึ้นนะครับในภาคตะวันออกของสาธารณรัฐประชาชนคองโกโดยมีรายงานพบผู้ป่วยมากกว่า 15,600 รายเสียชีวิตแล้วนะครับกว่า 537 รายและมีแนวโน้มนะครับที่จะแพร่กระจายนะครับไปยังประเทศอื่นๆทั้งในและก็นอกทวีปแอฟริกาสถานการณ์โรคฝีดาษวานรในประเทศไทยนะครับตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนสิงหาคมนะครับพบผู้ป่วยยืนยันนะครับจำนวน 142 รายเสียชีวิตจำนวน 3 รายสถานการณ์ในเขตสุขภาพที่ 11 พบผู้ป่วยยืนยันจำนวน 5 รายไม่มีผู้เสียชีวิตสายพันธุ์ที่พบเป็นนะครับคือสายพันธุ์นะครับ Mpox C2 นะครับซึ่งเป็นคนละสายพันธุ์นะครับกับในทวีปแอฟริกากรมควบคุมโรคนะครับกระทรวงสาธารณสุขได้มีการเฝ้าระวังนะครับโรคฝีดาษวานรสายพันธุ์ C1b อย่างใกล้ชิดมีมาตรการในการตรวจคัดกรองสุขภาพนะครับผู้ที่เดินทางจากพื้นที่การระบาดที่ด่านควบคุมโรคนะครับติดต่อระหว่างประเทศทุกด่านโดยเฉพาะนะครับด่านท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิดอนเมืองอู่ตะเภาและมีการเฝ้าระวังสายพันธุ์ต่างๆนะครับในประเทศอีกด้วย ซึ่งทางด้านของรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 11 ได้มีการกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าสำหรับผู้ที่เดินทางไปต่างประเทศแถบแอฟริกานะครับควรติดตามนะครับสถานการณ์เหล่านี้ไว้ด้วยนะครับก่อนที่จะเดินทางไปและควรระมัดระวังนะครับการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะครับหรือว่าบุคคลใกล้ชิดหมั่นสังเกตอาการตนเองถ้ามีอาการไข้เจ็บคอปวดศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามตัวปวดหลังหรือเริ่มสังเกตนะครับว่าเห็นนะครับมีผื่นขึ้นตามร่างกายเป็นตุ่มน้ำใสๆหรือว่าตุ่มหนองควรรีบพบแพทย์เพื่อเป็นการวินิจฉัยรักษาตั้งแต่เบื้องต้นย้ำนะครับการป้องกันโรคฝีดาษวานรนะครับนั่นก็คือการหลีกเลี่ยงการอยู่ที่ที่แออัดหรือผู้คนพลุกพล่านหลีกเลี่ยงนะครับการสัมผัสใกล้ชิดกับบุคคลทำความสะอาดในบริเวณพื้นผิวนะครับที่มีจุดสัมผัสร่วมเสมอหมั่นล้างมือนะครับด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ไม่ใช้นะครับสิ่งของร่วมกันกับผู้อื่นผู้ที่มีอาการสงสัยนะครับสามารถติดต่อเข้ารับการตรวจหาเชื้อได้ที่สถานพยาบาลใกล้บ้านทุกแห่งทั้งนี้นะครับหากมีข้อมูลสงสัยสามารถสอบถามทางด้านสายด่วนได้ที่เบอร์ 1422 กรมควบคุมโรคนั่นเองครับคุณผู้ฟังก็อย่าลืมนะครับนอกเหนือจากฝนตกน้ำท่วมแล้วนะครับฝีดาษวานรเองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องมีการระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของรายการใจถึงใจ คุณผู้ฟังสามารถติดตามพวกเราย้อนหลังได้นะครับผ่านทางช่องทาง YouTube Rtarf Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพล ดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย